สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับ มาติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ สุดสัปดาห์นี้เนี่ยโปรแกรมฟุตบอลลีกสำหรับไทยลีกหนึ่งไม่มีการแข่งขันนะครับ ให้ทีมชาติชุดใหญ่เตรียมทีมไปเลย ส่วนไทยลีกสองเนี่ยจะมีการแข่งขันกันจบเพียงแค่ในวันอาทิตย์นี้ แล้วก็วันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนก็จะเป็นวันเข้าแคมป์ของทีม ยู ยี่สิบสาม ความเคลื่อนไหวทั้งสองชุดเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็เติมเต็มไปเรื่อยๆจากข้อมูลที่มีซึ่งก่อนจะไปพูดคุยกันครับ อย่าลืมเหมือนเดิมครับ อุดหนุนสินค้าจากโกหมึกกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้มีสินค้าใหม่ อยู่ไหนแล้วนี่อยู่ข้างหลังเหรอ อืม อุ้ยเป็นไรอ่ะ อัลมอนด์อบเกลือ แล้วเนี่ย อัลมอนด์อบเกลือ อ๋อ อันนี้อัลมอนด์อบเคลือบคาราเมลไม่เหมือนกันนะครับ นี่ แพ็กเกจใหม่นะครับ มาอีกแล้ว เฮ้ย ใครชอบอัลมอนด์ เอาไหนดีอะเอาอบเกลือดีกว่า ชอบกินอบเกลือ อันนี้อบเกลือนะครับ อัลมอนด์อบเกลือ มีขายที่โลตัสนะ โลตัส สิบสี่ พฤศจิกายน เริ่มขายวันแรก อือหือ ซอง ซองแรกของโลกครับ เออ มาแล้ว อืม อุ้ย อ๋อ ก็คือ อืม อัลมอนด์อบเกลือ ก็ เหมือนที่เราเคยหาซื้อทั่วไปนะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่เหม็นหืนครับ แล้วก็ อบเกลือแบบแห้ง ไม่มี ไม่มีเม็ดเกลือเลย แล้วเคลือบเข้าเนื้อด้วย อือหือ อืม สิบสี่ พฤศจิกาก็วันอังคาร ขายวันแรก ที่โลตัสนะครับ อันนี้ลองดู ลองมันแบบ เคลือบคาราเมลบ้าง อืม อือหือ สิบสี่ พฤศจิกายนนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เหมือนย้ำคิดย้ำทำเลยว่ะ ขายถึงหนึ่งมกราคมปีหน้า ซองละ ยี่สิบเก้า บาทนะ ไปซื้อโลตัสนะ อุ้ย เฮ้ย อันนี้ดี อบคาราเมลหอมด้วย อืม อันนี้ปกติอยู่แล้ว ถ้าใครกินแบบอบเกลือ เฮ้ย ผมเชียร์อบคาราเมลว่ะ เคลือบคาราเมลเนี่ย อือหือ ยี่สิบเก้า บาท ที่โลตัสนะครับ แต่ถ้าเกิดซื้อ หลังจากนี้ สามสิบห้า บาท ไปซื้อเลย ขายถึงแค่ หนึ่ง มกราคมปีหน้า เริ่มวันแรก สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ
โกหมึกหยอง โกหมึกหยอง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
ไปดูทีมชาติชุดใหญ่นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานที่ผ่านมาก็ถึงกำหนดการในการรายงานตัวนักเตะที่จะเข้าแคมป์สู้ศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียสองนัดนะครับเราจะเจอกับทีมชาติจีนเล่นในบ้านแล้วก็บุกไปเยือนสิงคโปร์นะครับก็เมื่อวานตั้งแต่ในช่วงเที่ยงๆนะครับที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนักฟุตบอลก็เดินทางมารายงานตัวนะครับเพื่อจะลงฝึกซ้อมในช่วงเย็นซึ่ง ยี่สิบหก คนที่ติดทีมชุดนี้นะครับจะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในรายของรุ่งรัฐภูมิจันทึกนักเตะจากแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยมีอาการบาดเจ็บในเกมกับทางการท่าเรือก็ถอนตัวไปเรียบร้อยมาโน่ โพกิ้งก็เรียกชนรงค์พรหมศรีแก้วนักเตะจากชลบุรี เอฟ ซี มาแทนที่แต่ว่าจะเข้าแคมป์ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเพราะว่าในวันนี้ สิบ พฤศจิกายนชลบุรีจะเล่นเกมลีกนัดตกค้างที่เลื่อนมานะครับเจอกับสุโขทัยก็หมายความว่าถ้าในเคสที่มีชื่อติดทีมชาติเนี่ยณตอนนี้เนี่ยก็จะมีกฤษดากาแมนแล้วก็ชานรงค์พรหมศรีแก้วสองคนมาเติมเต็มแต่ปรากฏว่านักเตะที่รายงานตัวในวันนี้เนี่ยนะครับมีเพียงแค่สิบเจ็ดคนเพราะว่าขาดตัวชลบุรีสองแล้วก็ขาดนักเตะจากบุรีรัมย์ด้วยที่จะตามมาสมทบเพราะบุรีรัมย์เนี่ยเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากออสเตรเลียในการบุกไปชนะเมลเบิร์นซิตี้ใน เอ เอฟ ซี Champions League ก็จะตามมาเข้าแคมป์ให้เร็วที่สุดชนาธิปสงกระสินนะครับกัปตันทีมชุดนี้ร่วมกับธีราทรบุญมาทันโดยจะแบ่งกันเป็นกัปตันทีมชาติคนละนัดนะครับชนาธิปเนี่ยเป็นกัปตันเกมแรกในการเจอจีนแล้วก็นัดสองเนี่ยเป็นธีราทรบุญมาทันในการบุกไปเยือนสิงคโปร์ซึ่งคุณนนท์พันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมเนี่ยก็คือดูดวงไว้นะครับสายมูเตลูเอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจแล้วกันก็ทำอะไรแล้วถ้าคิดว่ามันดีก็ทำไปเลยส่วนเรื่องของการเตรียมทีมชาติก็ต้องทำให้มันดีที่สุดด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของโชคลางบุญวาสนาก็เป็นหนึ่งสิ่งแต่เราต้องเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดก่อนเจก็บอกว่าร่างกายของเขาเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิงสองลูกใน เอ เอฟ ซี Champions League ทำให้มั่นใจมากขึ้นแต่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ไม่มั่นใจและอยากจะพาทีมชาติไทยชนะไปด้วยกันให้ได้การเล่นทีมชาติสำคัญทุกเกมแต่ครั้งนี้เนี่ยอาจมีหลายกระแส ที่ทำให้มัน drop ลงไปฟุตบอลไทยจะดีได้ทีมชาติต้องผลงานดีและตัวเขาเองจะเอาชนะจีนกับสิงคโปร์ให้ได้ทุกคนที่ถูกเรียกมาเก่งที่สุดอยู่แล้วสุดท้ายการเข้ามาชมของแฟนบอลอยู่ที่ผลการแข่งขันแฟนบอลไทยก็มีทั้งคนที่เชียร์ในวันที่ดีและไม่ดีฉะนั้นจะเรียกกระแสได้ก็คือต้องชนะจีนกับสิงคโปร์ให้ได้นะครับและก็บอกด้วยว่าอยากให้มาดูเกมกับจีนเยอะๆเพราะว่าที่ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้เป็นสังเวียนรังเหย้าของทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานถ้ามาดูกันเต็มเนี่ยมันทำให้นักเตะมีกำลังใจ แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งชนะไปด้วยเนี่ยโมเมนตัมมันก็จะเหวี่ยงไปถึงเกมกับสิงคโปร์และสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าถ้าชนะสิงคโปร์อีกเก็บหกคะแนนเต็มได้ในสองเกมหลังจากนั้นเกมกับเกาหลีใต้เนี่ยบัตรจะไม่มีเอานะครับอันนี้คือเจก็แซวเล่นส่วนจีนเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ทุกคนไม่มีอะไรต้องกลัวและจะสู้จนกว่าเสียงนกหวีดจะหมดลงสิงคโปร์ก็มีคุณภาพมีความแข็งแรงมากตอนอยู่กับอิกซานแล้วก็อิรฟานฟันดี้ซึ่งเล่นด้วยกันที่ บี จี ปทุมก็แซวกันว่าอย่ามาเตะกันนะและขอชนะสิงคโปร์ด้วยแน่นอนว่าห้ามประมาทและจะเอาชนะให้ได้จากนั้นครับช่วงเย็นที่ บี จี พี ยู Training Center นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการโดยมาโน่โพกิ้งนะครับก็นำลูกทีมทั้งสิบเจ็ดคนที่มารายงานตัวฝึกซ้อมในชุดแรกเนี่ยเน้นเรื่องการฟื้นฟูร่างกายเพราะว่าด้วยจำนวนคนจะลงแข่งขันแบ่งเป็นสองทีมเนี่ยไม่ได้แน่นะครับแล้วก็ร่างกายของทุกคนเนี่ยต้องมาดูว่าคนไหนพักเยอะกว่าน้อยกว่าดูแลร่างกายยังไงต้องฟื้นฟูกันยังไงเพื่อทุกคนมีปริมาณความฟิตที่เพียงพอในการที่จะลงเกมแท็กติกหลังจากนี้เมื่อหลายๆคนมาเสริมเพราะว่าเดี๋ยวยังขาดนักเตะอย่างเอกฤทธิ์ปัญญาสุภโชคสารชาติสุพนัทเหมือนตาที่เล่นอยู่ในต่างประเทศจะตามมาสมทบทีหลังนะครับตามภาพที่เราเห็นกันเลยทุกคนก็ฝึกซ้อมแบบปกตินะครับเป็นการอบอุ่นร่างกายแล้วก็มีการเล่นกับบอลแต่ว่ายังไม่ใช่การเน้นรายละเอียดในเรื่องของวิธีการเล่นแต่เน้นการอยู่ร่วมกันและอธิบายวิธีการที่อยากจะใช้ในเกมที่จะใช้กับจีนฉะนั้นแบบฝึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับตามฐานต่างๆเนี่ยก็เป็นการทดสอบว่านักเตะแต่ละคนนั้นมีความพร้อมสมบูรณ์เต็มร้อยแค่ไหนแต่ว่าส่วนใหญ่ในรอบนี้ที่เรียกมาเนี่ยเป็นนักเตะจากสโมสรใหญ่ๆแทบทั้งนั้นเลยนะครับก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรส่วนที่ลุ้นกันแทบตายว่าจะมาไม่มาแต่ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าจากการให้สัมภาษณ์ที่สนามแพสเตเดียมยืนยันชัดเจนว่าเควิน ดีโรมรัมเนี่ยมาแน่ๆและเขาก็ปรากฏตัวจริงๆถึงแม้จะดูเหมือนมีอาการบาดเจ็บในเกมกับทางแบงคอกยูไนเต็ดและก็ถูกเปลี่ยนตัวออกแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นการ save ตัวนักกีฬาด้วยนะครับเพราะว่าเควินเนี่ยจริงๆสมบูรณ์แล้วจากการไปผ่าตัดข้อเท้ามาแต่เขาเองเนี่ยต้องระวังแล้วก็พันผ้าล็อกอยู่ตลอดเหมือนกันเพื่อ save ตัวเองการ comeback กลับมาติดทีมชาติชุดใหญ่ในแคมป์นี้ของเควิน ดีโรมรามแน่นอนละครับได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเควินเองก็มีความกระหายและอยากทดสอบตัวเองว่าเมื่อร่างกายสมบูรณ์แล้วเขาจะสามารถช่วยทีมชาติไทยได้ไหมและนี่เป็นโปรแกรมที่ดีสุดของทีมชาติไทยที่สามารถไปถึงได้นอกเหนือจากรายการเอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะครับนี่คือรายการทัวร์นาเมนต์เบอร์หนึ่งอีกหนึ่งรายการที่ทีมไทยนั้นต้องให้ความสำคัญกับบอลโลกรอบคัดเลือกเพราะคะแนนสะสมของฟีฟ่าเยอะมากๆถ้าเราเข้าสู่รอบสิบแปดทีมสุดท้ายได้ก็คงจะเป็นอะไรที่สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆฟุตบอลชาวไทยกันจริงๆนะครับแต่สองเกมนี้ต้องผ่านไปให้ได้ก่อนสิบหกพฤศจิกายนวันพฤหัสหน้านะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ราชมังคลากีฬาสถานไทยเปิดบ้านเจอกับจีนและวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเวลาหนึ่งทุ่มที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ไทยบุกไปเยือนสิงคโปร์นะครับส่วน ยู ยี่สิบสาม ในชุดชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่กาตาร์เนี่ยเดี๋ยวสิบ สาม พฤศจิกายนนะครับจะเดินทางมารวมตัวฝึกซ้อมกันเป็นวันแรกแล้วก็จะมีเกมอุ่นเครื่องที่สนาม วาย เอช เอ นะครับซึ่งเป็นสนามซ้อมของ บี จี ปทุมซึ่งอยู่คนละที่กับ Training Center ของชุดใหญ่นะครับแต่ว่าจะมีสโมสรเดินทางมาอุ่นเครื่องแล้วก็เช็คความพร้อมของน้องๆทุกคนด้วยนะครับว่ายังเข้าใจคอนเซปต์วิธีการและก็ทบทวนสิ่งที่โค้ชระอยากจะใส่เข้าไปสำหรับการเล่นในการชิงแชมป์เอเชียซึ่งมันต้องเข้มข้นจริงๆนะครับทั้งคุณภาพของผู้เล่นความเข้าใจในเกมรุกเกมรับแล้วก็เรื่องของฟิตเนสซึ่งต้องใส่ให้มากกว่าเดิมเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเจอปัญหาเรื่องนี้มาหลายทัวร์นาเมนต์แล้วตั้งแต่ชุดนี้มีคำถามเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงไม่ใช่ชุด full team อย่างที่ผมบอกไว้เพราะว่ามันเป็น FIFA Day ทุกสโมสรเนี่ยต้องปล่อยนักเตะมาอยู่แล้วปรากฏว่าจากรายชื่อที่ประกาศออกมาเนี่ยโอเคแหละอาจจะมีหลายคนที่ถูกมองว่าไม่ควรถูกเรียกมาเพื่อลองแล้วแต่มันก็มีเหตุผลของมันนะครับอย่างอนันต์ยอดสังวานเนี่ยกลับมาเล่นกับลำพูนแล้วก็จริงแต่โค้ชระอยากให้พักเต็มที่แล้วก็เห็นอยู่แล้วว่าคุณภาพของอนันต์เนี่ยคือตัวหลักคือตัวจริงคือตัวเปลี่ยนเกมได้หมดทุกอย่างไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แต่คนที่อยากจะลองในกรณีที่เกิดมีใครบาดเจ็บหลังจากนี้อีกก็ยังมีคำถามอีกมากมายว่าคนนี้พร้อมแทนได้ไหมและเข้าใจวิธีการที่โค้ชต้องการจะใส่เข้าไปหรือเปล่าในแคมป์นี้จึงเป็นการผสมผสานระหว่างตัวหลักที่จะมาประคองในตำแหน่งต่างๆในวิธีการขึ้นบอลต่างๆแล้วก็เกมรับเกมรุกโดยเอาคนที่คิดว่าจะเป็นจิ๊กซอว์มาประกอบเนี่ยใส่เข้าไป สามถึงสี่ คนในแคมป์นี้นะครับก็คิดว่าจะมีโอกาสในการลงเล่นและก็ลองฝีเท้าจริงๆว่าผ่านไม่ผ่านหนึ่งในนั้นคือสยามแยบด้วยนะครับที่จะมีโอกาสเข้าแคมป์ทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเป็นครั้งแรกด้วยก็ต้องดูครับว่าจะสามารถพิสูจน์ตัวเองและก็สามารถเข้ามาเติมเต็มทีมได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมจะแวะไปดูเหมือนกันนะครับก็น่าสนใจสำหรับทีมชุดนี้เพราะว่าที่ผ่านมามีคำถามมาตลอดนะครับว่าถ้าเราอยากไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายเนี่ยเราเตรียมทีมแบบนี้ได้จริงเหรอจนในวันนี้ครับมีคำตอบที่พอเป็นสัญญาณที่ดีมาแล้วว่าอย่างน้อยแคมป์นี้มีการรวมตัวแต่มันยังมีแคมป์ต่อไปครับในเดือนธันวาถึงมกราอีกหนึ่งช่วงอันนี้คือรายงานล่าสุดนะครับผมทำในคลิปก่อนเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยมีรอบนี้ถ้าเป็นชุดนี้ยังไม่พอต้องเพิ่มอีกแคมป์หนึ่งปรากฏว่า ที่มาของการเรียกนักเตะบางคนที่อยากจะมาลองในแคมป์นี้เพราะว่ามันมีแคมป์ต่อไปครับ ยืนยันแล้วว่าในช่วงที่โปรแกรมของทีมชาติไทยเนี่ยจะไปแข่งขันเอเชียนคัพรอบสุดท้ายของชุดใหญ่ ยู ยี่สิบสาม ต้องเก็บตัวประกบคู่ขนานด้วยครับและเมื่อมันเกิดขึ้นเสร็จปั๊บอันนี้คือชุด full team แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละไม่มีลองตัวละพอซ้อมเสร็จปุ๊บถึงกรอบเวลาตรงนั้นถ้าเป็นไปได้ไทยลีกสมาคมและสโมสรต้องคุยกันนะครับว่ามันสามารถที่จะ ยุบโปรแกรมในช่วงหนึ่งของทีมชาติชุดใหญ่ที่ไปเอเชียนคัพได้ไหมหมายความว่าถ้าเราเล่น เราจะไปถึงแชมป์เอเชียนคัพได้จริงไหมตามที่เราทำโปรแกรมทิ้งไว้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำโปรแกรมเป็นแผนสองไว้ว่าเมื่อไหร่ที่ไทยตกรอบไม่ว่าจะรอบไหนก็ตามเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ ให้กลับมาแข่งขันไทยลีกทันที และเอาโปรแกรมตรงเนี้ย ไปคืนให้กับ ยู ยี่สิบสาม ในการไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย ที่กาตาร์เพื่อให้สโมสรปล่อยตัวนักกีฬาที่ดีที่สุดไปเพราะไม่อย่างนั้นไอ้แคมป์เดือนพฤศจิกายนที่เราคุยกันและแคมป์เดือนต่อไปเดือนมกราธันวาเนี่ยมันจะไม่มีความหมายเลยครับถ้าคุณซ้อมนักกีฬาเต็มที่แล้วถึงเวลาปลายทางสโมสรไม่ปล่อยนักกีฬาอันนี้ก็คือหนึ่งสิ่งที่เราทักท้วงกันมาหลายรอบแล้วแต่ยังไม่เห็น action จากทางไทยลีกสมาคมแล้วก็ทางสโมสรเดี๋ยวคงต้องพยายามนะครับให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาให้ได้ซึ่งผมคิดว่าคงจะมีการพูดคุยกันแล้วเพราะไม่งั้นการเข้าแคมป์รอบนี้รอบหน้าเสียเปล่าครับเพราะเดือนมีนาคมเป็นเดือนหัวเลี้ยวหัวต่อของหลายสโมสรที่จะตกชั้นจะได้แชมป์มีบอลถ้วยทุกอย่างนะครับมันขับเคี่ยวกันสนุกและไอ้ตัวชุด full team เนี่ยมันอยู่ในสโมสรไทยลีกทั้งนั้นเลย ลีกสูงสุดเนี่ยเขาคงไม่ปล่อยง่ายๆและมันจะเหมือนเคสตอนไหนไหมครับเอเชียนเกมไงก็คือเลื่อนโปรแกรมบางคู่แล้วก็ส่งนักกีฬาไปแล้วก็ต้องรีบเอานักกีฬากลับมาใช้งานผมว่าเอาช่วงโปรแกรมของเอเชียนคัพเนี่ย โยกไปส่วนหนึ่งเมื่อไทยตกรอบเอาตรงนี้แข่งขันปุ๊บแล้วก็เอาช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยไปให้กับ ยู ยี่สิบสาม ก็ย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่าอยากให้เป็นแบบนั้นแล้วเราจะได้รู้เลยว่าถ้าเราเตรียมทีมเต็มที่ในแบบที่เราเป็นแล้วทุกรอบที่เราทำได้อาจจะไม่เหมือนกับพวกทีมชั้นนำที่เขามีเก็บตัวในแคมป์ของทีมชาติตลอดยาวๆเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับยังดีกว่าทุกครั้งที่เราเคยทำมาสองอาทิตย์สามอาทิตย์เตรียมทีมทีแล้วก็ไปแข่ง แต่รอบนี้ได้มีโอกาสรวมกันมากขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าผลงานไม่เป็นตามเป้าโค้ชก็ไม่สมควรอยู่ต่อแล้วและต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้วยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นใจมาตลอดแต่ในครั้งนี้ถ้ามีแคมป์มาแล้วผลงานยังไม่ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่โค้ชดะอิสระศรีสโรต้องแบกรับกับผลงานและแรงกดดันตรงนี้จากแฟนบอลแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะที่ผ่านมาก็โดนมาอย่างหนักอยู่แล้วนะครับไม่รู้แหละโควต้าจะลุ้นยังไงแต่ในมุมผมถ้าเก็บตัวต่อเนื่องแล้วก็รู้ผลการจับสลากแบ่งสายเกิดได้สายที่ดีขึ้นมาอ่ามีดวงอ่ะว่าตามหลักอ่ะ เตะเพียงแค่สี่นัดคุณจะมีโอกาสไปโอลิมปิกเกมส์เป็นอะไรที่ต้องลุ้นนะครับและถามว่าไทยทำได้ไหม จากรอบสิบหกทีม ผ่านเข้ารอบแปดทีมรอบแปดทีมถ้าคุณชนะเข้าสี่ทีมเข้าสี่ทีมคุณก็ไปลุ้นว่าคุณจะได้อันดับสามหรือเปล่าซึ่งบอกเลยว่ามันยากนะครับที่จะไปถึงจุดนั้นแต่ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูผ่านเข้ามาในรอบรองได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการเตรียมงานโชควาสนาและดวงแต่มันต้องทำไปพร้อมๆกันและทั้งหมดนี้นะครับก็คือคิดไซโค้นะครับบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้ยังไงฝากอุดหนุนสินค้าของทางโกหมึกกันด้วยนะครับก็มีหลากหลายรสชาติอย่างที่เห็นกันเอาจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหไปไหนแล้วเนี่ยนี่สิ เป็นหมึกหยองอ่ะ เอ้ยหมึกย่างบดหมึกโอ้ยหมึกหยองไปไหนอ่ะ เออนี่ครับหมึกหยองอันนี้หมึกหยอง original นะครับฝากอุดหนุนกันด้วยแล้วก็มี อันนี้อ่ะนี่ หมึก เกาหลีหมึกกรอบนะครับกับหมึกนิ่มฝากซื้อด้วยนะครับอ่ามีอะไรอีกนี่ อ่าเมื่อกี้แนะนำไปแล้วอ่ะเมล็ดมะม่วงอีกทีหนึ่งนะครับ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบรสมะพร้าวนะครับอันนี้ก็ซื้อกันได้ก็สามารถซื้อได้เลยครับทุกแพ็กเกจตรงนี้นะครับ สั่งซื้อได้ที่ ออนไลน์นะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับไปหาซื้อกันได้แล้วก็ถ้าไปที่ห้างสรรพสินค้ามี เซเว่น อีเลฟเว่น มี Big C มี Tops นะครับหลากหลายรสชาติแน่นอนกับโกหมึกนะครับลองไปหาซื้อจับจองกันได้ซื้อตุนไว้เยอะแล้วเอาไว้กินนั่งดูเชียร์บอลไทยพร้อมกับครอบครัวหวังว่าผลการแข่งขันจะเข้าทางเรานะครับให้เราไปต่อในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียแล้วเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรมาเล่าให้ฟังในวันต่อไปสวัสดีครับ